สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะ วันนี้น้ำฝนพามาหาดอกไม้ที่กินได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นดอกไม้ที่กินได้ ที่น้ำฝนมาเก็บเช้านี้นะคะเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยใบมันก็จะแบบเขียวๆอย่างนี้นะคะเนาะ คล้ายๆดอกกุหลาบเนาะ อันนี้คือจะเป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ มันก็จะมีความหอมอยู่ในตัวของมัน รสชาติมันก็จะหวาน แล้วก็ต้นมันเนี่ยมียาอยู่นิดนึงนะคะ อันเนี้ยบานแล้วคือแบบมันห่อกินสดๆก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เรามาเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำเมนูอร่อยๆกินที่บ้านนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยเคยกินกันหรือว่าเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่านะคะเนาะ อันนี้คือถ้าเราไม่มาเก็บช่วงเนี้ยมันก็เริ่มจะแห้งหมดแล้ว เริ่มจะหล่นลงมาหมดแล้วนะคะ อันนี้น้องชัยก็ฟันต้นมาลงมานิดหน่อย เดี๋ยวจะเก็บก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำเมนูอร่อยอร่อยกินกันค่ะ ดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะเนาะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะเคยกินกันบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ละพื้นที่เนาะ อันนี้เนี่ยมาเก็บ มันจะมีปีละหนึ่งครั้งเองนะคะ แล้วก็ต้นมันเนี่ยมันก็จะมียาอยู่นิดหน่อย เราก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ มันเหนียวมือมากเลยอะ เก็บไปเก็บมายามาติดอะ โอ้โห ถ้าเรามาเร็วกว่านี้นิดนึงน่ะ เราก็จะได้ดอกที่สวยๆกว่านี้ แบบยาวๆเลย
นี่ผักนี่ก็กินได้
ใช่ อะไรนะ เขาเรียกว่า
บัว เอ้ย ไม่ใช่ น้ำหมูเว้ย
เออ ภาษาไทยนี่เขาเรียกว่าใบบัวบก ใช่ใช่ ใบบัวบก สวยเนาะ มันคือตามคุณนายอยู่เนี่ย อันนี้ก็ได้แล้วนะหนึ่งมื้ออะ เช้าเนี่ย ดูสิ สวยสวย เดี๋ยวเราไปทำเมนูอร่อยอร่อยกินกันดีกว่านะคะ เราติดตามว่าน้ำฝนจะทำเมนูอะไรกินกับดอกไม้ชนิดนี้นะคะเนาะ มีใบบัวบกกลับบ้านด้วย เอาไปจิ้มกิน แล้วก็มีดอกไม้ป่าที่กินได้ด้วยนะ ต้นมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลอย่างเนี้ย ตอนนี้คือจะเป็นต้นเขา ต้นนี้มันมียาเยอะมาก ไปแล้ว พอแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ว่าทำเมนูอะไร EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย